เอามากันแล้วมากันแล้วมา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 
อาม่าสวัสดีครับ
โอ้โหคุณหมอคงเก่งนสพคงเก่งของอามาฮ่า
อาม่า
ฮ่าฮ่า
อาม่าสบายดีนะครับ
โอ้สบายดีสบายดีแล้วลือล่ะช่วงนี้เรียนเป็นยังไงบ้าง
อ๋อก็ หนักอยู่ครับตอนนี้ขึ้นวอร์ดแล้วก็ต้องไปดูคนไข้ด้วยอะไรด้วย
โอ้
ใช่
แล้วนี่ลือกำลังเรียนหมออะไรอยู่อ่ะอย่างข้างบ้านอีก็เป็นหมอฟันแล้วลือจบออกมาเป็นหมออะไร
อุ้ยอาม่ายังตอนนี้เรียนแค่ทั่วไปก่อนแล้วพอจบทั่วไปหกปีแล้วแล้วค่อยไปเลือกว่าจะเรียนอะไรต่อ
ทั่วไปนี่ก็คือทุกๆอย่าง
ใช่ใช่อาม่าอย่างตอนนี้เนี่ยก็คือขึ้นวอร์ดศัลย์อยู่มันก็เลยค่อนข้างหนักอะอาม่า
วอกสัง สังยากาหมออู้เงินดีมากอ่ะเดี๋ยวนี้ใครๆก็ไปทางสังยากรหรือคิดดูหรือผ่าจมูกคนหนึ่งนะหรือก็ได้เงินไปกอบไปกามแล้วอ่ะ
ก็ใช่แต่มันไม่ได้มีแค่นั้นนะอาม่ามันมี
สังยากลางเกาหลีสังยากลางเสริมจมูกสังยากาตาสองช้างสังยากลางฉีดโบท็อกซ์สังยา
อื มมันนั้นก็คือศัลยกรรมพลาสติกนะอาม่าแต่คือมันมีศัลยกรรมส่วนอื่นที่มันไม่ใช่แค่แบบใบหน้าด้วยไงอาม่า
อ่างงั้นสังยากลางเสริมนมก็ได้นับไหม
เอ่อโอเคอะแล้วอย่างตอนที่อาม่าไส้ติ่งอักเสบหรือว่านิ่วในถุงน้ำดีอย่างเงี้ยอาม่าไปหาหมอศัลยกรรมไม่ใช่เหรอ
โอ้ยยาโอ้ยโอ อันนั้นอาม่าไม่เรียกว่าหมอสังยากลาง
อ่ะแล้วหาหมออะไร
อ๋ออันนั้นอาม่าเรียกว่าหมอผ่าตัด